รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการตลาดสดพระรามสี่
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็แค่มานั่งเมามอยของสดส่งตรงจากฟาร์มจากไร่จากสวนส่งตรงลง
ตอนนี้บุโกะอยู่ริมคลองรังสิตพามาริมคลองรังสิตแบบนี้ต้องมีอะไรดี อยากรู้แล้วตามบุโกะมาเลยค่ะ
วันนี้บุกโกะพามาชิลมาชิมกันที่ตลาดเก่า1ศตวรรษหรือตลาดเก่า100 ปีรังสิตคลอง3ค่ะ หากย้อนเวลากลับไปในสมัยก่อน ที่นี่เป็นแหล่งที่อยู่ของกลุ่มคนชาวจีน ซึ่งมาตั้งรกรากอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราย้อนรำลึกเรื่องราวในอดีต ไปกับเฮียอ๋อง ผู้ซึ่งเติบโตมาในชุมชนแห่งนี้กันค่ะ
ทำไมถึงต้องเป็นชุมชนหนึ่งศตวรรษล่ะคะเฮียอ๋อง
ศตวรรษ ก็จริงๆชุมชนนี้มันก่อตั้งมาน่าจะเป็น100 ปีแล้วเพราะว่าเริ่มต้นมาจากคนจีน
ค่ะ
อพยพมาเลยเขาก็เล่าขานกันต่อมาว่าสมัยก่อนที่มานี่ที่ไม่มีอะไรเลยนะ
ค่ะ
มีแต่ป่า
ก่อนจะเข้าไปที่ชุมชนหนึ่งศตวรรษเราต้องมาสักการะศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ปึงเถ่ากงมาก่อน
ใช่ถูกต้อง
ทำไมใครที่มาถึงตรงนี้จะต้องมาสักการะก่อนคะเฮียอ๋อง
เห็นเตี่ยเล่าให้ฟังกันสมัยก่อนก่อนที่จะไปเป็นศาลเจ้าได้ก็คือเหมือนกับลอยน้ำมาก่อนแล้วก็
อ๋อ
เอาขึ้นมาแล้วก็อยู่ริมคลองนะที่แรกอยู่ริมคลองอยู่ริมคลองแล้วก็สร้างเป็นศาลเจ้าเล็กๆขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องย้ายมาอยู่นี่แล้วเพราะศาลเจ้าอันเก่าก็ถูกรื้อทิ้งไป
แต่ว่าในศาลเนี่ยก็มีสิ่งที่แบบว่าน่าทึ่งเหมือนกันเขาบอกว่ามีเหมือนคล้ายๆศิลาเขาเรียกว่าศิลาหรือว่าแท่นหินคะอันนี้
ครับผม เป็นแผ่นหินกันเด็กตกน้ำ ก็จะมีประวัติอยู่จริงๆอยู่หลังชุมชน
ค่ะ
แล้วชุมชนเนี่ยเริ่มจะโดนรื้อ
คือชุมชนเนี่ยก็จะถูกพัฒนาตามกาลเวลา
ใช่ครับผมแต่ด้วยความที่ว่าสงสารท่านเดี๋ยวกลัวว่าจะถูกทำลายแล้วก็พยายามจะไปเอาขึ้นไปเอาขึ้นแต่ว่าเอาเท่าไหร่ก็เอาไม่ขึ้น
ค่ะ ค่ะ ขุดขึ้นมา ค่ะ
จนหงีเจกเนี่ยเราหงีเจกที่จะพาไปดูเนี่ยเขาบอกว่าเจ้าแม่เพราะว่าเราจะเอาขึ้นไปบูชา
ค่ะ ค่ะ
แค่นั้นเองอ่ะเด็กเข้าไปขยับทีเดียวก็ขึ้น
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ จากเสาหนักๆจะยกขึ้นเพียงง่ายดายเฮียอ๋องเล่าว่าเมื่อก่อนด้วยความที่เป็นชุมชนริมคลอง มักจะมีคนตกน้ำเสียชีวิตอยู่บ่อยๆ และด้วยความเชื่อของคนโบราณ ชาวบ้านก็เลยทำพิธีสร้างเสากั้นคนตกน้ำขึ้น และนำมาไว้ใกล้กับเจ้าแม่กวนอิมที่ชาวบ้านนับถือ หลังจากนั้นมาก็ไม่มีคนตกน้ำอีกเลย
อย่างที่บอกว่าอะไรก็แล้วแต่มันเป็นความเชื่อสู่บุคคลแต่ความเชื่อนั้นก็คือความศรัทธาของชุมชนนั่นเอง
ใช่ครับ ใช่
เรามีอีกหนึ่งตำนานที่ยังมีลมหายใจเดี๋ยวให้เฮียอ๋องพาเราไปดีกว่า
ได้ครับผม
เราก็อยู่กับตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่ขออนุญาตเรียกว่าอากงนะคะอากงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อากงปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ไป19
89 ปีแล้ว
ครับ
อากงอยู่นี่มาตั้งแต่เด็กๆเลยไหมคะ
ตั้งแต่อายุ12
ตั้งแต่อายุ12อากงมาจากเมืองจีน
มาใช่ใช่
มายังไงคะ
มาเรือใหญ่เรือทุกของเรือใหญ่
อ๋อที่เรือบรรทุกของใหญ่ๆลำใหญ่ๆ
ๆครับครับ
ไม่ใช่เรือสำเภานะเรือกลไฟลำใหญ่ๆที่เขาใส่สินค้ามาถูกต้องไหมอากง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ครับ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 ใช่
อากงบอกว่าตาม ธรรมเนียมคนจีนเวลาแขกมาบ้านต้องเลี้ยงน้ำชาใช่ไหมอากง
มาต้องน้ำชาครับครับครับ
ดูสิอากงอะยังแข็งแรงอยู่เลยอะแล้วเวลาจะดื่มต้องพูดว่าไงอะเจี๊ยะเหรอ
แก่แต่
อัวเจี๊ยเต้แล้วนะ
เออ
อัวก็ลูกหลานคนจีนนะอากงอัวก็มาจากเมืองจีนเหมือนกันนะ
ก็ รู้สีหน้าก็รู้ว่าเป็นเชื้อจีน
ดูสีหน้าก็รู้ <laughs> ถ้าสมัยก่อนดูมา10 ปีรู้ดีกว่านี้อีกตอนนี้เป็นลูกครึ่งจีนเกาหลี
ลองชิมดูครับดูดิรสชาติชาเป็นไง
ก็
โอ้ยมันมีหวานติดลิ้นนะ
ใช่ครับผม
ชาจีนแท้ๆแน่ๆเลยเนี่ย
โลละ900 กว่าบาท
อ๋อหอมอร่อยมากนะคะ
ให้คุณได้สนใจไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่
ถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่อากงอยู่ตั้งแต่อายุ12ตอนนั้นแถวนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สมัยก่อนเป็นป่า
เป็นป่าหมดเลย
ตรงสันเจ้าเนี่ยเป็นป่า
ตรงศาลเจ้าก็เป็นป่า
สมัยก่อนสันเจ้าเนี่ยคนเขาเล่าให้ฟังนะ
ค่ะ
มีป่าไอ้ช้างป่าเยอะแยะ
มีช้างป่าด้วยนะสมัยก่อนคุณผู้ชมใครจะไปเชื่อนะตอนนี้ที่เราอยู่เนี่ยคือชุมชนหนึ่งศตวรรษบ้านเก่าๆ100 กว่าปีเนี่ยก็ยังพอมีอยู่ให้เห็นประมาณกี่หลังคะอากง
ใช่ ก็วันนี้ก็เหลือ20 กว่าหลัง
เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไปความเจริญได้คลืบคลานเข้ามา จากชุมชนใหญ่เหลือเพียงไม่กี่หลังค่ะ บางครอบครัวย้ายออกไปตั้งรกรากที่อื่น แต่สำหรับหงีเจกและครอบครัวก็ยังยืนหยัดอยู่ตรงนี้ ซึ่งหงีเจกบอกว่าน่าเสียดายมากๆค่ะ
อากงได้กลับไปเมืองจีนบ้างไหมคะ
เคย
กลับไปนานหรือยังคะอากง
มาจากเมืองจีน60 กว่าปีไม่เคยกลับ
ค่ะ
หลังจาก60 กว่าปีไป2 ครั้ง
ไป2 ครั้ง
ครั้งแรกไปเยี่ยมแม่
ค่ะ
ครั้งที่สองไปทำศพแม่
อ๋ออนาคตเดี๋ยวอากงแข็งแรงแบบนี้ก็ไปเที่ยวเมืองจีนได้อีกสบายๆ
ก็ ในใจว่าจะกลับไปเที่ยวอีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน
อ๋อเดี๋ยวอากงอาม่าก็จะกลับไปเที่ยวเร็วๆนี้อะถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะมาเที่ยวชุมชนแห่งนี้อย่างที่บอกก็มาได้ตอนนี้เพราะเหลือแค่นี้แล้วจริงๆมาดูกลิ่นไอสำหรับสิ่งที่เคยผ่านมาในอดีตจนมาถึงปัจจุบันวันนี้ต้องขอขอบคุณอากงอาม่ามากขอให้อายุยืนแล้วก็อยู่คู่กับลูกหลานชุมชนหนึ่งศตวรรษไปนานๆนะ
ครับครับครับ ครับ
ใครอยากฟังเรื่องราวในอดีตของชุมชนตลาด100 ปีรังสิตคลอง3ก็แวะไปทักทายงีเจกกับอาม่าได้นะคะแต่ยังคงต้องเว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัยค่ะบางวันเนี่ยก็จะเจอท่านมานั่งอยู่หน้าบ้านนี่แหละเพราะลูกๆทำขนมมาขายเป็นข้าวเหนียวปิ้งสูตรโบราณบุ๊กโกะชิมแล้วเป็นไงไหนเล่าสิ
อันนี้นะคะเป็นข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือกอันละ10 บาทเป็นสิ่งที่อากงอาม่าทำขายหน้าบ้านเดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าอากงอาม่าอัวซื้ออันนึงนะเดี๋ยวอัวจ่ายตังค์นะ คือข้างนอกใบตองอ่ะพอห่อข้าวเหนียวนะพอไปปิ้งอ่ะมันหอมใบตองแล้วเผือกข้างในก็ไม่ได้หวานมากข้าวเหนียวก็หอมกำลังดีใครลดน้ำหนักก็กินได้เลย กินได้เลยคือแบบกินแบบไม่ต้องคิดอ่ะเพราะมันอร่อย
เรื่องกินไว้ใจบุ๊กค่ะไม่ว่าจะกินอะไรก็ดูอร่อยอร่อยไปซะทุกอย่างเลยงั้นเราตระเวนกินไปกับบุ๊กดีกว่าคุณผู้ชมเตรียมหยิบมือถือแล้วปักหมุดได้เลยช่วงหน้ามารัวๆเลยจ้ะ
อาม่าเขินกล้องเพราะเดี๋ยวกลัวคนจะมาเยอะ10 บาทกำไรอยู่ตรงไหนเนี่ย เราใช้ฟืนจากไม้ทำก๋วยเตี๋ยวเลย
ใช่ มันจะหอมกว่าครับ
ยำวุ้นเส้นที่นี่อร่อยมากแปลกเนาะร้านนี้คนทำคนหนึ่งคนชิมคนหนึ่ง
ถ้าไม่ผ่านปากคนนี้ออกไม่ได้
ลิ้นดีเธอเป็นพ่อค้าจริงปะเนี่ย ดีจังเลยอ่ะ
อันนี้กระบุงข้าวครับเขาแบกแล้วก็เดินกระดานแผ่นเดียวเดินลงเรือ
ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดยไฟลายปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ Elegant Series เย็นๆ เครื่องดื่มน้ำจับเลี้ยง น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ เปิดเบรกมาไม่พูดเยอะเจ็บคอกินเลยดีกว่า เริ่มเลยที่ก๋วยเตี๋ยวโบราณอาม่าที่ขายมากว่า100 ปีที่สำคัญเนี่ยมาขายชามละ10 บาทเท่านั้นเองแต่อาม่าบอกว่าใครจะมาไม่ต้องรีบอย่ามากันเยอะแกขายไม่ไหวแล้วค่ะทางเราก็ขอว่าย่อคุณผู้ชมตรงนี้เลยนะคะว่าค่อยๆมากันนะคะเพราะมา80 กว่าแล้วแกไม่ไหวจริงๆจ้า
อาม่าบอกว่าอาม่าเขินกล้องเพราะเดี๋ยวกลัวคนจะมาเยอะใช่ไหมม่าอายุเท่าไหร่ละปีนี้ จำไม่ได้หรอ จริงอ่ะ เอาเนี่ยออกอาม่าอายุเท่าไหร่ละประมาณ
80 อัพ
80 อัพอ่ะมาบอกว่ายิ่งกลัวเดี๋ยวกลัวคนมากินเยอะมาเดี๋ยวอัวห่อเองเดี๋ยวอัวจะโชว์ว่าอัวจะเป็นลูกมืออาม่าได้ไหมม่าขายขนาดนี้ม่าได้กำไรมั้งปะเนี่ยได้กำไรไหมกำไรน้อยเนาะแต่ทำก็มีความสุขอ่ะหนูรู้เลยเดี๋ยวอัวห่อก่อนเลยอัวทำเป็นมา
นี่ เอาไหมเอาผู้ช่วยไหมเจ๊
เห็นไหมแล้วไม่มีน้ำซุปออกนะเพราะอัวห่อเป็นอาม่า เนี่ยได้ละ
นี่
30 บาทเอาเงินมาเลยเดี๋ยวจะจ่ายเงินนี่ค่ะมา
สวยเนี่ยดู
เนาะหุยอาม่าไม่โกหกอาม่าก็ผิวพรรณอัวลูกคนจีนน่ะเนาะอาม่าเนาะ
<laughs> เอาเจ๊ทอนถูกไหมน่ะ
ทอนผิดแล้วมา
ฟังงงเลย
ให้แบงค์130 บาททอน70ให้มา120กำไรอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ
กำไรอ้ยู่ตรงนั้นแหละ20 บาท
เนี่ย
เจ๊ฟังจะเพลินเลย
มาเป็นเมาเพลินใช่ไหมล่ะเนี่ยแล้ววันหลังอัวจะมาเมากับมาบ่อยๆมาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ไปแล้วนะ มาชมเราสวย
สวยไม่เถียง สวยสะบัด สวยจริงๆค่ะคุณใครอยากจะชิมบะหมี่อาม่าก็แวะมาได้ แต่อย่างที่บอกว่าขีดเส้นใต้ไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าค่อยๆมาค่ะ มาตูมเดียว มาไม่ขายนะ บอกเลย
10 บาทก็ถือว่าถูกมากนะแต่พิเศษ20นี่ได้บะหมี่2ก้อนเลยเดี๋ยวเราขอชิมหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไงนะเฮียนะเป็นบะหมี่100
ได้ โอ
ปี้ที่เขามีทั้งถั่ว
ใช่
มีทั้งหมู
สมัยก่อนบะหมี่เขาทำเองนะแต่ตอนนี้ด้วยวัยความวัยเป็นชราแล้วเขาก็ทำไม่ไหวแล้วขนาดจะไปถ่ายเขายังไม่กล้าให้ถ่ายเพราะกลัวทำไม่ไหว
เฮ้ยอร่อย10 บาทอร่อยแล้วก็รสชาติบะหมี่แห้งเนี่ย
อร่อย
มีความนุ่ม หมูก็โอเคถั่วก็หอมเพราะน่าจะคั่วทุกวัน10 บาทอะ เด็กเลิกจากโรงเรียนก็กินได้
ก็สมัยก่อนผมกลับจากโรงเรียนมาก็ที่นี่แหละ
เฮียอ่องกินตั้งแต่เรียนหนังสือเลยเหรอร้านเนี้ย
ตั้งแต่ชามละบาท50เป็น2 บาท3 บาทเป็น5 บาทจน10 บาทมาตอนหลังนี่ยังบอกเจ๊ขึ้นราคาเหอะเจ๊อยู่ได้ไงวะ
แต่20 บาทเนี่ยดูเราให้เห็นความต่างบะหมี่2ก้อนคืออิ่มแน่นอน
ใช่
ฝากท้องไว้แล้วกับเจเจเขาได้เลยราคานี้หายาก
สมัยก่อนนะเขาจะพายเรือ ไปจอดฝั่งนู้นแล้วไปซื้อของมาแล้วเขาก็จะพายเรือกลับมาฝั่งนี้เอาคนของกลับมานะ ผมจะถ่ายรูปอะผมต้องใช้กล้องซูมตัวใหญ่ๆแอบถ่ายเอามา
เห็นไหมล่ะแม่ค้าเขาติดนะคุณผู้ชมนะ
จริงๆ ม่าเป็นคนเขินกล้องค่ะ ไม่ใช่แค่เพิ่งเป็น แต่เป็นมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว นี่ถ้าไม่ให้เฮียอ๋องพาไปนะ จบ อ่ะ มาต่อกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเฮียธงชัยค่ะ ซึ่งแกไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นลูกชายของหงีเจกนี่เอง
เฮียก๋วยเตี๋ยวร้านเฮีย
ครับ
จุดเด่นที่ผู้ก่อเห็นได้โดยที่ไม่ต้องถามเฮียก็เลย
ครับ
ฟืนตรงนี้
ครับผม
เราใช้ฟืนจากไม้ทำก๋วยเตี๋ยวเลย
ใช่ครับ
มันจะทำไมหอมกว่าเหรอ
มันจะหอมกว่าครับคือความร้อนมันจะสม่ำเสมอ
ร้อนตลอดเวลาโอ้
ใช่ถูกต้องถ้าเป็นแก๊สบางทีปิดแล้วก็เปิดมันความร้อนมันจะไม่ได้ไง
เพราะปกติเขาก็ใช้แก๊สกัน
ใช่
บุโกะถามหน่อยปกติลูกค้ามาที่ร้านเนี่ยจะสั่งเมนูไหน
ครับ ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นหมูน้ำตกแล้วก็ต้มยำแต่ตอนเนี้ยณตอนเนี้ยคือต้มยำจะออกเยอะกว่า
ต้มยำจะออกเยอะกว่างั้นสั่งเล็กแห้งยำชามหนึ่ง
ใช่ ได้ครับ
แล้วก็เส้นหมี่ต้มยำน้ำชามหนึ่ง
ใช่ครับ
และเดี๋ยวบุโกะขอไปชิมที่โต๊ะได้ไหมเฮีย
ได้ครับได้ครับ
จัดแบบจุกๆเลยนะคะ
ได้ได้
ขอบคุณค่ะเฮีย
ครับ
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมาจะหุงจะหาให้คุณได้สมใจไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่อย่าช้าอย่าช้า
ก๋วยเตี๋ยวมาเสิร์ฟครับ
ได้ค่ะ เธอเป็นพ่อค้าจริงปะเนี่ย
ครับ
ไหนเปิดแมสดูซิเปิดแมสซิ ดีจังเลยอ่ะขอบคุณนะเธอรอยสักมันสักยาวถึงตรงไหนอ่ะ พ่อค้าร้านนี้ไม่ค่อยเล่นด้วยเลยอ่ะ แต่ฉันชอบรอยสักเขานะ
นอกจากก๋วยเตี๋ยวเฮียธงชัยที่ลูกชายหล่อถูกใจบุ๊กโกะแล้วที่นี่เขายังมีอาหารตามสั่งที่บอกเลยว่าต้องมาให้ทันไม่งั้นไม่ได้กินนะทุกคน
เขาบอกว่าร้านพี่นกเนี่ยตามสั่งหมดก่อนก๋วยเตี๋ยวเรือจริงมะ
จริงค่ะ
ทำไมหมดเร็วกว่า
ไม่ทราบเหมือนกันสงสัยจะอร่อยมั้งคะ
มันต้องอร่อยอยู่แล้วล่ะข้าวหมดหม้อแล้วจ้ะเหลือแค่เนี้ย มันจะพอฉันกินหรือเปล่า หม้อที่สามเหรอแม่ โอ้โหร้านนี้เขาปังจริงๆเขาบอกว่ายำวุ้นเส้นที่นี่อร่อยมากเพราะฉะนั้นยำให้หนูกินเลยค่ะพี่นกค่ะจัดไปค่
ใช่ค่ะได้ค่ะ
ข้าวแกงพะแนง
ะ
ฟักแฟง จะพริกชี้ฟ้าแดง หอยแครงตำแตงขนม
ยำมันต้องเด็ดนะเดี๋ยวหนูว่าจะใส่น้ำปลาสักหน่อยละสูตรเด็ดน้ำราดปลาทอดน้ำปลาคุณผู้ชมค่ะสามารถเอามาแดบไปใส่น้ำยำได้เพราะจะมีความออกเค็มๆหวานๆนะอ้าวแล้วทำไมคนชิมไม่ใช่พี่นกล่ะ
ไม่ได้ค่ะอันนี้ต้องคนชิมตลอด
ทำไมอ่ะ หรอได้ยังพี่
ได้ไหม
โอเคครับโอเคก็ใส่จานได้เลยมาโอ้แปลกเนาะร้านนี้คนทำคนหนึ่งคนชิมคนหนึ่ง
ถ้าไม่ผ่านปากคนนี้ออกไม่ได้ค่ะ
งานนี้ออกได้ยังพี่พี่ชัยบอกว่าใช้ได้ดิฉันก็จะต้องลองชิมซะแล้ว ลิ้นดีแซ่บจริงๆด้วยคุณผู้ชม น้ำราดปลาทอดน้ำปลาเนี่ยมันกลมกล่อมมันเจ้มจ้นจังเลย
เพื่อความอร่อยและครบรสของอาหารทางเราขอมอบเด็กสมบูรณ์น้ำราดปลาทอดน้ำปลาหอมอร่อยเข้มข้นเข้าเนื้อเพิ่มรสชาติความอร่อยได้ทุกเมนูให้1กระเช้าค่ะ สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์
ก๋วยจับน้ำข้น
สูตรก็มาจากเตี่ยเนี่ยแหละมาจาก
หรอ
จีนเลยครับผม
ราคาสตาร์ทที่35 บาทผมก็บอกว่าอร่อย
สมัยก่อนที่เนี่ยอันนี้เป็นชุมชนใหญ่เคยดูหนังจีนไหมที่มีปลาหี่มีงิ้วมีกะลา
เคยดู อ๋อมีทุกอย่างครบเลย
มีทุกอย่างครบตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2แล้วอันนี้ก็เขียงหมูนะเขียงหมูโบราณเลยโต๊ะบดข้าวก็อายุก็เป็น100
อ๋อ
ปีแล้วเอาข้าวเปลือกวางเนี่ยแล้วก็จะซื้อเขาจะบดเนี่ยอันนี้กระบุงข้าวครับเขาแบกแล้วก็เดินกระดานแผ่นเดียวเดินลงเรือ
ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดยอิชิตันกรีนทีน้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว AIS 5G พริกไทยตรา ไร่ทิพย์
ตายละคุณพี่พอก่อนอีกคนหนึ่งเชียร์มวยอีกคนหนึ่งเชียร์บอลแล้วมันจะรู้เรื่องไหมคะเนี่ยโอ้ยตายละ นี่จะบอกให้นะคะเวลาจะเชียร์กีฬาเนี่ยมันต้องพอเหมาะพอควรมันต้องรู้จักมีความพอเหมาะพอเจาะเพราะบางคนเนี่ยพักผ่อนน้อยนะอาจจะเสี่ยงเป็นภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันก็ได้นะคะเราไปฟังแพทย์หญิงมานิตาพงษ์ตันคกุลนะคะแพทย์ผู้ชำนาญการโรคหัวใจแห่งโรงพยาบาลรามคำแหงให้ท่านอธิบายดีกว่าค่ะ
ในภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันหรือว่าภาวะหัวใจวายหรือ heart attack เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากลิ่มเลือดที่ไปอุดตันในหลอดเลือดหัวใจ อาการของโรคนี้นะคะ อาการเจ็บหน้าอก โดยอาจจะเป็นบริเวณกลางหน้าอกแล้วไปไหล่ซ้ายแล้วไปกราม แต่ในผู้ป่วยบางคนเนี่ยอาการอาจจะหนักมากจนถึงขั้นไม่มีอาการใดๆเตือนมา หัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน ถึงขั้นอาจจะเสียชีวิตได้เลยค่ะ ปัจจัยเสี่ยงประกอบไปด้วยโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันในเลือดสูง ภาวะอ้วนนะคะ รวมถึงการสูบบุหรี่ การวินิจฉัยแล้วก็การรักษาเราก็จะซักประวัตินะคะ อาจจะตรวจเพิ่มเติมด้วยการทำกราฟหัวใจนะคะ และสุดท้ายอาจจะต้องนำไปสู่การฉีดสีนะคะ เพื่อดูเส้นเลือดหัวใจตีบ แล้วก็หากมีภาวะตีบจริงนะคะ การรักษาก็คือการทำบอลลูนต่อไป เพื่อขยายหลอดเลือดให้ไม่ตีบแล้วก็ปลอดภัยค่ะ ก็การเชียร์กีฬาให้หัวใจปลอดภัยนะคะ เราก็จะต้องรู้จักแบ่งเวลาให้เหมาะสมว่าเวลาไหนที่เป็นเวลาที่เหมาะสมกับการเชียร์กีฬา เวลาที่สำหรับการพักผ่อนการเรียนหรือว่าการงาน เพราะว่าการที่เรามาเตรียมตัวก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเช็คสุขภาพพบอายุรแพทย์โรคหัวใจ หรือว่าการทำร่างกายให้ดีขึ้นเนี่ย เราจะทำให้ สามารถเชียร์กีฬาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
บุโกะกับขอบพระคุณนะคะแพทย์หญิงบานิตานะคะพงตันคกุลนะคะแพทย์ผู้ชำนาญการโรคหัวใจแห่งโรงพยาบาลรามคำแหงมากๆนะคะที่มาแนะนำคุณผู้ชมทุกท่านนะคะคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่มีข้อสงสัยเรื่องสุขภาพนะคะสามารถโทรศัพท์มาสอบถามตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะหรือจะสแกน QR code ที่อยู่มุมจอก็ได้นะคะแล้ว inbox ไปสอบถามเรื่องราวสุขภาพกันนะคะ
เอาใจใส่เรื่องสุขภาพกันแล้วก็มาตามใจปากกันต่อจ้า เพราะที่ชุมชนตลาดเก่า100 ปีรังสิตคลอง3เนี่ย ยังมีก๋วยจั๊บเจ้าเด็ดที่สืบทอดสูตรกันมาตั้งแต่รุ่นอากงอาม่า ร้านนี้นามว่าก๋วยจั๊บ100 ปี
อืม
เป็นไงครับใช้ได้ไหม
เฮียอ๋อง
ครับผม
ก๋วยจั๊บร้านเนี้ยเขาบอกว่าขายที่บ้านเก่าเฮียอ๋องจริงไหม
ใช่ครับผมบ้านเกิดเลย
นี่บ้านเกิดของเฮียอ๋องเลยเหรอ
เกิดที่นี่เลยครับ
แต่อายุของบ้านหลังนี้จริงๆประมาณ
ตั้งแต่อากงอาม้ามาอยู่อะ
แสดงว่า หลังนี้ก็น่าจะ100 กว่าปีแล้ว
ประมาณนั้น
แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้วก็มาเป็นร้านก๋วยจั๊บน้ำข้นแทน
ใช่ครับผม
แล้วก๋วยจั๊บร้านนี้ก็อร่อยด้วย
ครับสูตรก็มาจากเตี่ยเนี่ยแหละมาจาก
หรอ
จีนเลยครับผมแล้วก็พี่สะใภ้ก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆแต่มันก็พื้นฐานก็มาจากดั้งเดิมเลย
แต่ถ้าเป็นบุโกะบุโกะบอกว่าอร่อยเพราะบุโกะเป็นคนชอบกินพวกก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บอะไรเป็นน้ำๆอยู่แล้ว
อืม นะมัน
น้ำเขามันเข้มข้นแล้วน้ำพะโล้หอม
ใช่ไหมหอมไหม
แล้วอย่างที่สำคัญที่สุดคือ เขามีทั้งเส้นก๋วยจั๊บเส้นหมี่เกาเหลาบุโกะกินเกาเหลาราคาสตาร์ทที่35
เส้นหมี่
บาทถือว่าราคายังเป็นราคามาตรฐานเป็นราคาที่ถูกอ่ะพูดง่ายๆเถอะเพราะในชามเนี่ยมีไข่พะโล้ครึ่งหนึ่ง
ใช่
มีไส้ มีเครื่องในมีหมูกรอบมีครบทุกอย่างเลยถ้ากำเงินมา35
ครับ
บาทก็กินได้แล้ว
อิ่มอ่ะ
อิ่มด้วยและเกาเหลาอ่ะมันยังชามเล็กกว่าที่มีเส้นนะมีเส้นอ่ะเยอะกว่ากำเงินมา100เนี่ยนะคุณผู้ชมนะอิ่มทั้งบ้านแน่นอน
ข้าวแกงพะแนง ฟักแฟงจะพริกชี้ฟ้าแดง หอยแครงตำแตง ขนมหม้อแกง
มาดูความเก่าของบ้านเฮียหน่อย
ดูเสาที่อยู่กับบ้านหลังนี้มาตั้งแต่ต้นเลยดีกว่านี่ฮะ
สาธุ นี่คือเสา
ครับเมื่อก่อนไม่เป็นงี้นะแต่ว่าเนี่ยมันก็เป็นเหลือแต่แก่นแล้ว
ความเก่าของบ้านนี่ก็คือ100 ปีขึ้นไป
น่าจะประมาณนั้นก็เตี่ยเนี่ยมาจากเมืองจีน
ค่ะ
ส่วนอากงอาม้าก็มาจากเมืองจีนอากงอาม้านี่มาเรือสำเภา
ค่ะ
แต่เตี่ยนี่รู้สึกจะมายุคเรือกลไฟแล้วแล้วสมัยก่อนที่เนี่ย มันจะเป็นชุมชนใหญ่
ค่ะ
มันจะมีเหมือนเคยดูหนังจีนไหมไอ้ที่มีปลาหี่มีงิ้วมีกำลัง
เคยดู อ๋อมีทุกอย่างครบเลย
มีทุกอย่างครบ
ก็มีขายของมีการละเล่นต่างๆนั่นนู่นนี่เหมือนในหนังจีนที่เราดูอ่ะ
ใช่ใช่ แล้วก็จะมีงิ้วประจำปีทุกปีที่ศาลเจ้าใช่ไหมตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองแล้ว
อ๋อ เยี่ยมจริงๆ นี่คือภาพบรรยากาศสมัยก่อนเนาะ
ใช่
เดี๋ยวนี้พออะไรที่มันพัฒนาไปเราก็ไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้แต่พอมีภาพบันทึกความทรงจำเอาไว้เราก็ได้กลับมาดูอีกมันก็รู้สึกแบบ
มันก็ แล้วก็
ประทับใจ
ภาพชุดนี้ก็จะเป็นภาพก่อนที่ชุมชนจะเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ก่อนที่ถูกพัฒนาออกมาแบบนี้จะบอกว่าพัฒนาก็พัฒนาก็ได้เนาะ
ชุมชน1 ศตวรรษชุมชน100 ปี
ที่เขียนไว้เนี่ยภาพจริงที่กำลังจะจางหายไปตอนนั้นมันแค่กำลังแต่ตอนนี้
เปลี่ยนแล้ว
เฮียอ๋องพยายามเก็บความทรงจำของชุมชนตลาดร้อยปีรังสิตคลอง3ผ่านรูปภาพที่ถ่ายไว้ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ดูว่าเมื่อก่อนที่นี่เป็นยังไง รวมถึงได้ร่วมกับคนในชุมชน รวบรวมของใช้เก่าเก็บมาไว้ที่พิพิธภัณฑ์เล็กๆ ที่ทำกันขึ้นมาเอง เพื่อบอกเล่าเรื่องราวในอดีตให้คนที่เข้ามาได้ดูและซึมซับความเป็นชุมชนตลาดเก่าร้อยปีรังสิตคลอง3ให้ได้มากที่สุดนั่นเองล่ะค่ะ
ยินดีต้อนรับชุมชน1 ศตวรรษ
อันนี้ก็เขียงหมูนะ
นี่คือเขียงหมูเหรอ
ใช่เขียงหมูโบราณเลยตั้งแต่สมัยก่อนตอนที่เงี้ยเจกบอกว่าจะ มีคนอยู่เยอะที่เนี่ยจะเป็นชุมชนที่ค้าข้าวใช่ไหมก็ส่วนมากจะเป็น เนี่ยกระบุงข้าวแล้วก็โต๊ะบดข้าวในอายุก็เป็น100 ปีแล้วเราก็ไปงัดมานะทีแรกมันก็ ไปซุกอยู่แล้วเราก็ไปเจอแล้วก็เอาออกมา
อันนี้คือบดข้าวเหรอ
อันนี้คือบดข้าวสมัยก่อนเขาจะเอาข้าวเปลือกวางเนี่ยแล้วก็จะซื้อเขาจะบดเนี้ย บดไปบดมาปุ๊บมันก็จะเห็นข้าวสารข้างในเม็ดข้าวข้างในว่าคุณภาพแค่ไหน
เม็ดข้าว นี่คืออะไรอะคะ
โบราณ อันนี้กระบุงข้าวครับ
อ๋อใส่ข้าวเลยจริงๆ
เนี่ยเขาแบกนะเขาแบกแล้วก็เดินกระดานแผ่นเดียวเดินลงเรือ
หรอ
ใช่กระดานแผ่นแค่นี้เอง
ไม่ไหวอ่ะ โอ้ดีของพวกนี้ไม่มีแล้วหนูว่า
มันก็น่าจะมีเป็นบางที่ครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะเก็บหรือเปล่า
แต่หนูว่าของที่มีพวกนี้เขาเก็บเข้าพิพิธภัณฑ์หมดแล้ว
ใช่ครับผม
เฮียถามถึงเรื่องความรักแล้วก็ความหวงแหน ของชุมชนหนึ่งศตวรรษตลาด100ปีหน่อย
เราเกิดที่นี่เนาะเราต้องรักที่นี่ครับผม พยายามแล้วครับพยายามจะพัฒนาที่นี่ ให้เป็น เรียกว่าจะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของที่นี่เลยตอนนี้ด้านจากเกิดจากการพัฒนาไปเนี่ยมันก็เลื่อนหายไปเยอะตามกาลเวลาตามความเจริญ
ไปตามกาลเวลา ใช่ค่ะ แต่ไม่เป็นไรก็ยังหลงเหลืออยู่
ใช่ครับก็ยังพอจะหลงเหลืออยู่
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะเฮียอ๋องมากๆค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ที่พาให้บุโกะนะคะแล้วก็คุณผู้ชมนะคะมาทำความรู้จักชุมชนหนึ่งศตวรรษตลาด100ปีนะคะรังสิตคลอง
ครับ
3ให้ได้รู้ถึงแก่นเลยว่าประวัติความเป็นมายังไงและเชื่อว่าเสาร์อาทิตย์นี้คุณผู้ชมดูแล้วมีไกด์แล้วล่ะค่ะว่าอยากจะมาเที่ยวที่ไหนไม่ไกลจากบ้านคุณแน่นอนวันนี้บุโกะต้องไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โพลิพัทจัดให้